สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK Review ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์และเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในเฮลิคอปเตอร์ รถยนต์หรือเครื่องจักรกลสุดล้ำสมัยที่นี่คือที่สำหรับคุณและในวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ระดับตำนาน ที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า กับ Eurocopter EC เจ็ดร้อยยี่สิบห้า Super Cougar EC เจ็ดร้อยยี่สิบห้า Super Cougar หรือในชื่อใหม่ที่รู้จักกันในบางประเทศว่า Airbus เอช สอง สอง ห้า เอ็ม เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางถึงหนักในกลุ่มยุทธวิธีของกองทัพที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม การขนส่งทหารการค้นหาและกู้ภัยรวมถึงภารกิจทางยุทธวิธีในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก เครื่องรุ่นใหม่นี้เป็นเวอร์ชั่นพัฒนาต่อจาก อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เดิมโดยเน้นประสิทธิภาพความปลอดภัยและเทคโนโลยีการบินอัจฉริยะที่ล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า Super Cougar สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนใหม่ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเมซ่ามากิล่า สอง เอ หนึ่ง ที่ให้กำลังแรงสูงสามารถรองรับภารกิจที่ต้องใช้แรงยกและการทำงานต่อเนื่องในสภาพภูมิประเทศสูงหรือลักษณะภูมิอากาศรุนแรงได้อย่างมั่นใจ ความสามารถในการบินกลางคืนหรือในสภาพอากาศไม่ดีนั้นก็เป็นจุดเด่นที่ได้รับการพัฒนาขึ้นในเวอร์ชั่นล่าสุดด้วยเซ็นเซอร์และเรดาร์รุ่นใหม่ที่ช่วยให้การบินแม่นยำและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ขนาดของตัวเครื่องมีความยาวประมาณ สิบเก้าจุดห้า เมตร และใบพัดหลักกว้าง สิบหกจุดสอง เมตร ตัวลำมีน้ำหนักเปล่าอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสามร้อยสามสิบ กิโลกรัม และสามารถบรรทุกน้ำหนักรวมได้สูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลกรัม ด้วยสมรรถนะเช่นนี้จึงสามารถขนส่งผู้โดยสารได้มากถึง ยี่สิบเก้า คนพร้อมอุปกรณ์หรือสัมภาระโดยไม่กระทบต่อเสถียรภาพในการบิน เรื่องความปลอดภัยถือเป็นหัวใจสำคัญของ อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า โดยรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้เสริมโครงสร้างที่สามารถทนต่อแรงกระแทก ระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องยนต์ และระบบป้องกันการถูกยิงจากภาคพื้นดินเช่น ระบบปล่อยแฟลร์อัตโนมัติและเรดาร์แจ้งเตือนภัยล่วงหน้า รวมถึงชุดเกราะเสริมในบางจุดสำคัญ ทั้งหมดนี้ช่วยยกระดับความมั่นใจของนักบินและทีมปฏิบัติการขณะเข้าภารกิจจริง ด้านภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงใหม่ให้รองรับการปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเตียงพยาบาล ระบบอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือที่นั่งทหารพร้อมระบบกันกระแทกทำให้สามารถใช้สำหรับภารกิจช่วยเหลือทางการแพทย์ในเขตภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนคอกพิทของนักบินก็ได้รับการออกแบบแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ด้วยจอ เอ็ม เอฟ ดี Multi-Function Display ขนาดใหญ่พร้อมระบบเอเวียนิกใหม่ที่รองรับการสื่อสารผ่านดาวเทียม การนำทางแบบ จี พี เอส ร่วมกับ ไอ เอ็น เอส และระบบออโต้ไพลอตที่มีความแม่นยำสูงมาก หนึ่งในไฮไลท์ของ อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า คือเทคโนโลยีลดเสียงรบกวนที่ได้มาตรฐาน ไอ ซี เอ โอ ซึ่งช่วยให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่พลเรือนได้โดยไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมมากนัก รวมถึงใบพัดที่ได้รับการออกแบบใหม่จากวัสดุคอมโพสิตขั้นสูง ช่วยให้มีความทนทานต่อแรงดึงและแรงสั่นสะเทือน ลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาระยะยาว ในด้านความเร็ว อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า Super Cougar สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทางการบินไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง หากติดตั้งถังน้ำมันเสริมจะสามารถขยายระยะทางได้มากขึ้นตามความจำเป็น ความสามารถในการลอยนิ่งและลงจอดในสภาพพื้นที่จำกัดยังเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เหมาะสำหรับภารกิจภาคสนามในป่าเขาหรือกลางทะเล สิ่งที่ทำให้ อี ซี เจ็ดสองห้า สองศูนย์สองห้า แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปคือระบบซ่อมบำรุงแบบดิจิทัลที่สามารถแจ้งเตือนล่วงหน้าเมื่อชิ้นส่วนใกล้ถึงอายุการใช้งาน ลดระยะเวลาการจอดซ่อมเพิ่มเวลาในการใช้งานในภารกิจต่างๆ และยังรองรับการอัปเกรดซอฟต์แวร์จากระยะไกลผ่านการเชื่อมต่อเข้ากับศูนย์ควบคุมของ Airbus อีกด้วย ในปัจจุบันเฮลิคอปเตอร์ อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ได้ถูกเลือกใช้งานโดยกองทัพและหน่วยพิเศษในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยเองก็มีแนวโน้มที่จะนำเข้ามาใช้งานเพิ่มเติม เนื่องจากประสิทธิภาพที่พิสูจน์แล้วในการปฏิบัติภารกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะในเขตอาเซียน หากมองในภาพรวม อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า Super Cougar รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งภารกิจทางทหารและพลเรือน ด้วยสมรรถนะที่โดดเด่นระบบความปลอดภัยสูงสุดและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่ารุ่นก่อนๆทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อความยืดหยุ่น ความทนทาน และความคุ้มค่าในระยะยาวอย่างแท้จริงและทั้งหมดนี้คือรีวิวฉบับเต็มของเฮลิคอปเตอร์ อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า Super Cougar ปี สองพันยี่สิบห้า จากช่อง JKReviews หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวสุดล้ำรุ่นต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ